ตดเหม็นปะนี่เว้ยตดอุดกันตัวนี้วง เหม็นกลุ่มที่กลุ่มฟ้าด้วย ตดเหม็นปะนี่นะหูขี่บ่ซ้ำโอ่งกูจะแม่
เว้าไปเว้าไป
บ่ได้หูจักดอกกระเป๋า
ว้ายหาทางหนีเถอะแล้ววะ เอ้ยก่อนสิหนี้กับตาไปเห็นบ่อเงินบ่อทองจะได้เดิน
แม่เจ้าเห็นเจ้าบ่นี่แม่
โดดลงไปบ่อเงินโดดลงไปบ่อทองโดดลงไปบ่อเงินโดดลงไปบ่อทอง ลุกขึ้นมาเหลี่ยมยาบยาบ ท่านจะไปแบบเหลี่ยมๆกระยันคนหูคนเห็นคนถ่วงก็เลยสุดเงาะมาใส่จะได้เลย ได้กระบอกวิเศษที่มานํจะได้ กระบอกนี้บ่ธรรมดาเด้ สี่นกให้เป็นนกสี่ไม้เป็นไม้ก็ได้สี่คนเอาเงินมาให้ก็ได้เด้ สี่เบิ่งกันนะ ก็หลบปราบโลด ข้างนี้เป็นไหน หลบอีกแล้ว คือว่าเหรียญน้ำข่อยได้ไหม ได้กระบอกพิเศษนี่มาอยู่น้ำทุ่งเด็กหน่อยเลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่พอให้ไปหน้าพี่ หากินเขาน้ำเขาสู่มือมือนั่นถอดชุดงอออกจำข่อยว่าได้
หลังจากนี้นำพาพี่น้องผู้สูงเกียรติมาพบกับพระเอกหนุ่มอายุเพียงสิบหกปี
ของมันปิว หากินเขาน้ำมันคิดเก่า
พระเอกโด่งแดนอุดร
เก่งจริงจริงนะรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันร้อนจนเรามันร้อนจนเรามันร้อนจน เราคนจนแล้วก็เล่นมันก็ได้ละคนจนละคน เรามันคน คนจน เรามันคน
อย่าเด้อ เขาว่าเด้อ
แปดโมง
แม่นยังหลับอ่ะดิ
ผู้ใดอ่ะ
สุยานมันให้ยังบักงอตัว
ผู้ใดก่อน
มีเรียนเหรอ
บอกว่า
มาเห็นแต่ทุกมือก็ยังจื้อบ่ได้
งาน
บอกว่าเจ๊
อุ้ยภาษางานล่ามือนึงก็ได้ดอก
เอ้ย
เออผมมาคือกันแต่ว่า
เออให้มันแตกอีก
เออเออ
เมื่อวานเหรอ
แก่เลย อ่ะไป
สาปลาไว้จะกินว่า
มันบตาแล้ว
ห่อเขาในดอก
แม่
มันมียังมากินหรอ
ว่า
มีอยู่ปลาดุกดอน
มีแตะมูมีแตะมูข่อยนี่ละนี่
อยู่กับบังอ้อดีบ่
งอเดียง
โอ้อยู่กับบักอันนี้บ่ บักนี่กับบังอ้อ
มันมียังกินหรอหิวเขา
ไปสัวมันมันท่านได้เตยไป
อันนี้บังอ้อ
งอ
เป็นคุณดอกไปไปถือมาถือมาเนี่ย เออก็นั่นแหละมันถือมาหน่อยถือมาหน่อย
คือแม่เนี่ย
เอาแม่พ่อ
เออ
พ่อมาคืออ่อน เตยแล้วมันเตยแล้ว
เออละบัด เออละบัดนี้
เอ้ย ใจเย็นใจเย็น
มันก็จะตีหนูตีได้ก็รอกระเดียกันเรา
รับยากรับยาก
มึงเสียกูรับตอนไหนเราเนี่ย
นี่ตอนนี้รับได้เลยนี่
บอลได้เฮียบ้านดิ
เออบัดนี้ก้าวถึงตลกตัวน้อยๆออกมาดอกรุ่นหมูเด้ละหนอ
โอ้ย
หน้าตายไปนอน
ยังดี
โอ้ยลำกระลำลอยๆพ่อได้รับคาตัว โอ้ยเป็นตลกได้ค่าโตมือละสองร้อย
ตอนนี้บาปเนาะ
เบิ่งเด้อมืออื่นข่อยสิไปเป็นคอนว้อยจังสิได้สองร้อยกว่าร้อยกว่า
น้องหาเราไปตัวน้อยอีเวอร์เธอที่ตาแป้
ป้า โอ้โห
ยัง
มาพอจาแล้ว
จ้าตำรวจหรือจ้าทหาร
จาฝูง
เอาให้
มันเป็นยังไงจ้าฝูง
ป้าดเดี๋ยวฟังประกาศจากราชโองการของพ่อพญาสามนกันสกอน
ฟัง
เอาเส้น
ฟังเด้อบักลาเด้อ
เอาเลยพ่อใหญ่
กระจองอกระจองอกเจ้าข้าเอ้ย เออ
ร่างขาข้อ
ว่าปริมาตร ตามราชโองการของพ่อพญาสามน
เออ
เรา อามาตย์เบอร์ เพชรบันแพง
โอ้
ยิ่งใหญ่แถวบรบือว่าปีสารคามลอยเอ็ด
บ้าน
ขอนแก่นกระแมน
แม่
มือนี้ตามหาชายหนุ่มชายสกัน
อืม
เข้าไปในเรียกได้บ้างให้พระธิดาทั้งเจ็ดพระนางได้เรียกเป็นเมียครู แล้วก็เสียพระเสกสมรสในครั้งเดียวกัน โต บักลา
โอ้
มีหำบ่บักลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเบิ่งจะในนานั่นเท่ากับพ่อมึงกูเด้
จังแล้วเป็นสีอองตอง
ปล่อยมัน ปล่อยให้โอกาสมัน
ฮะ
เออเอา
โอ้เรื่องนี้หมายความว่าพญาสารสี่เหลี่ยม
สามน
เพิ่นสิเรียกลูกเขย
เออ
เออ
เขาทองที่ไปได้บ่นี่
เอามึงจักว่าเจ้าของเขาอยู่ติ
ไม่ เห็นซุมือเนาะนายเหี่ยวเลย
ไปได้คือกันว่าแต่แต่นี่หำซุ่มนั่นกับไปได้เอเอ
เอาเบอร์ไม่ยังสนั่น
ไปบ่ฮาว่า
แม่มึงบาดนี่
ไม่ยัง
แม่นผู้ใดมานอนเพียงคือลืออยู่ดี
อ่า
บาดที่โตกูจับ
ปาดใหญ่บ่
เดี๋ยว
แม่มึงใหญ่กว่าของกูหน่อยนึง
เจ้าอย่าบังอาจ หารู้ไหมว่าพวกเรานี่เป็นไผกันพวกเรานี่เป็นทหารมาจากในเวียงในวังเออมาตามคำบัญชาของพญาสามนเดี๋ยวนี้เพิ่นตีข้องร้องเปล่าหาใจโศกใจนมไปพระเจ้าตะเกียบเลยผลเนี่ยครูมึงสิแม่นของเขาบ่ ไปบ่เบ้าแล้วนะ
ไป
อืมนะ
อะไรเป็นลูกเขยพระย่า
สิพาไปเอาเมียไปบ่
อันนี้ก็บ่ฟังอีหยังดิ
เนี่ย
มันบอกว่าอะไรยังมา
มันบอกว่าได้ดิ
เออมันเป็นเกือก
กึก
เออ
มึงคือมาบอกกูแต่ที่แรก
เป็นเกือกกับว่าจ้า
ใช่ไว้
เฮ็ดจังไหน
อามาดอดของเราผ่านการเรียนวิชาเว้ากับคนขืนมาแล้ว
เอกภาษาใบ
อุ้ย เอกภาษาไปแล้วเฮ็ดจังไหน
เราเคยสี่คนไปสองเที่ย
อ่ะ
สองเที่ยกับสองคนอีหนึ่งกูเป็นผู้จับให้
โอ้ยบอกปอบว่าไงเหรอเอกภาษาใบปริญญาสองใบซ้อน
บอบอบออย่ามาบอกเลยก็สี่คนไปกับมาลูก
โอ้ยอย่าว่า
เห็นไหม ไหม
ไปไป
เห็นไหม
ไป
ไหม
เอาพี่มาพี่มาพี่
อะไรนะ
เอา
เออ
ผมยาวๆเนี่ย
โอ้ย ใบพอใบแม่มันยังมีหอดผมยาวๆไป
แม่แม่
ก็เอาเหมือนโหลดซะ
ใช่ไหมเออแบบนี้
เฮ้ย
สาธุเด้อเป็นอีหลีได้แม่
เออ อะไร
อ่า
เนี่ย ตาตา
อ่า มันว่าจังไหนล่ะ
มันบอกว่ามันบ่เอาเมีย
เออ
เกิดมาสานี่มันจะบ่เอาเมียเด็ดขาด
อืม
มันมาผู้ใดเอาเมียไม่ได้ขี่ขาเงินตึมเอ้ยมันมาตื่นมาสมัครกันหนึ่งเขาในเท้า
เออ
เฮ็ดกินในเท้า ซักผ้าให้ในเท้า
เป็นจังไหน
มันก็เลยว่าอุ้ยแต่เอาเมียเนี่ยกูซักเบาดีกว่ามันมา
โอ้ยแต่ซุ่มบ่มีเมียซุ่มเจอยู่หลังหันยังซักดีก็ดอกเบิ่งได้เทคนิคเตอร์
เฮ็ดจังไหนจังจะได้บักนี่เขาเวียงเขาว่างวะ
นี่ข่อยกับพ่อมีวิธีอยู่พอลุง
พอลุงเออพอลุงก็ได้
มันมักดอกไม้แดงต้นพ่อปู
มัน มันมักดอกไม้แดง
เออ
ง่ายนิดเดียว
จัดไป เอา
เนี่ย
เจ้าคือหุ่นจัก
โอ้กูจักจังไหน กูเรียนมาแต่อยู่ปสองคุณแม่
โอ้ยยุคปสองก็เรียนใบโบกใบบัวเด้อ เอาหลอกมันเบิ่งให้ว่าตาตีหล่น
แม่นบอก
เออ
เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยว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 อยากได้หลายแม่นวะอยากได้เข้าไปในเรื่องไหนบ้างถือว่าตอนรับเข้ามันใช่แล้วเออบอกมันซุ่มนี่คุ้มตัวมันไปแน่
พวกเจ้าทั้งหลายจงฟังเรา ถ้าได้รับคำบัญชาจากเราเลยพวกเจ้าทุกคนต้องเข้าไปตามราชโองการคันบ่สั้นข้อขาดเจ็ดชั่วโคตร understand
แย่
อ่า
หอดปัว
ไปเมืองนะ
เตะสะก้อนเตะสะก้อน
ไปหาไปกินปัวตั้งแต่
ไปในเมือง
ค่อยเอาค่อยเอานะเด้อสักวัน
ไปไป
พระเอกต้นวิมลชัยผู้สมบทบาทการแสดงเป็นเงาะป่าบาใบและข้าอนันตริยกรรมของพระสังทองพี่น้องปรบมือสวดสวดดังๆเป็นกำลังแรงใจเลย